สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คิตตี้กำลังจะอาบน้ำนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เวลา8:15นะคะ
ค่ะ
อันนะคะ
ค่ะ
ทุกคนต้องแปรงฟันก่อนอาบน้ำนะคะ ก่อนไปโรงเรียนอันไหนยาสีฟันเอาแปรงสีฟันโชว์เพื่อนๆหน่อยสิคะ น่ารักไหม โอเค เดี๋ยวคิตตี้จะไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ค่ะก็คือ
แล้วเจอกันที่ โรงเรียน นะคะ
เรียนค่ะ
คุณครูชื่ออะไรคะ
คุณครูชื่อขยับกับเจไร
โอเคค่ะ คุณชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เจ้าหญิงหญิงที่รับตัง
โอ้ มีรับตังค์นะคะ โอเคแม่คุณไปไหนคะ
เรียนครูเรียนสอบไปกับคี
ไปกับใครคะ
ไปกับแม่แรมสี
โอ้แล้วโอ้แม่แรมสีเหรอคะ แล้วทีนี้ เขาไปแต่เช้าเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วเขาสอบใบขับขี่ไปทำอะไรคะ
ไปหาหมอเลยเจ็บคอ
อ๋อไปหาหมอเจ็บคอ โอเคเขาเลยไปสอบใบขับขี่นะคะ เอาบ๊ายบายบ๊ายบายแม่เก๋ก่อนบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแม่แรม
บ๊ายบาย